คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ไม่ใช่เป็นของยาก แต่เราไม่ตั้งใจที่จะหัดเท่านั้นเอง ข้างใดเป็นข้างซ้ายของเราดูหลวงปู่จะทำให้ขึ้นมานี้ ขาขวายาวเพื่อขึ้นมาวางออกไปอย่างนี้ก่อน เอาขาขวาขึ้นมาในแห่งนี้ ทั้งนี้ก็มันก็จบไปแล้ว ขามันไม่ได้ว่ามันเจ็บมันปวด จิตของคนเราต่างหากไปว่ามัน ว่าเราเจ็บข้อขัดข้อแข้งหักขาหักบ้างอะไรว่ากันไป การฝึกอย่างนี้ จะมีประโยชน์หลายอย่างหนึ่งดัดเส้นฤาษี คือดัดเส้นเอ็นของเรานั่นแหละให้มันยืดมันเคย มันคล่องแคล่วก็เรียกว่าสบาย เป็นการดัดเส้น อันหนึ่ง สองก็คือว่าแสดงความองอาจกล้าหาญ เหมือนพระพุทธเจ้านั่งภาวนาใต้ร่มไม้โพ พระพุทธองค์ นั่งขัดสมาธิ อุทิศจิตใจของพระองค์ลงสู่พุทธภูมิ ว่าแม้ชีวิตเลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังนุ่มกระดูกก็ตามที เราจะไม่ลุกจากที่ บัลลังก์นี้แท่นนั่งนี้ขัดสมาธินี้เป็นอันขาด มันจะตายก็ให้ตายในขัดสมาธินี้ จะไม่ ไปตายที่อื่น คือพระองค์สละชีวิตลงไปยอมตายในที่นั่งขัดสมาธินั้น เมื่อพระองค์ตั้งใจอย่างนี้แล้วน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าลุกขึ้น สูงสุด ไม่มีจิตใจใดแล้วจะสูงสุดอย่างนั้น คือใจคนเรานะมันมีจิตใจธรรมดา อ่อนแอท้อแท้กลัวตายเยอะแยะ แต่ใจที่จะมาลุกขึ้นปฏิบัติบูชาภาวนาอุทิศตัวต่อคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์นั้น มันลุกขึ้นไม่ได้เพราะอะไร ท่านว่ามารกิเลสพญามาร คำว่าพญาแปลว่ามันใหญ่ ไม่ใช่มารทางนอกแต่มันเป็นมารหัวใจ มารกิเลส ตัวมารกิเลสราคะโทสะโมหะอันนี้เอง เหมือนกับว่าขี่ช้างมา มันใหญ่โตมโหฬาร ไม่มีใครจะเอาชนะได้ เล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถของมารกิเลสนี้ ไม่มีใครจะรู้เล่ห์เหลี่ยมมารได้ดีเท่ากับพระพุทธเจ้าไม่มี มาท่าไหนมาข้างหน้าพระองค์ก็รู้มาข้างหลังพระองค์ก็รู้มาข้างซ้ายข้างขวาพระองค์ก็รู้ มาข้างบนเบื้องต่ำพระองค์ก็รู้ จะมายุแยให้พระองค์ท้อถอยในการ ปฏิบัติภาวนาไม่มีความท้อถอยแล้ว พระองค์ได้สละชีวิตลงไปเพื่อ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วจะได้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายอย่างเราท่านทั้งหลายได้ยินข่าวข่าวมานี่แหละ จึงมีพุทธศาสนามาอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองไทยเราไม่ว่าชอกใดมุมใดบ้านใดเมืองใด มีคนไทยอยู่ที่ไหนก็มีพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาทั่วไป นั่นแสดงถึงว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริง พระพุทธเจ้านั้นละกิเลสราคะตัณหาได้เด็ดขาด ละกิเลสโทสะ โกรธแค้นให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ได้อย่างเด็ดขาด ละกิเลสโมหะความจะมืดมนด้วยเหตุการณ์ใดๆอวิชชาตัณหาไม่มาปิดบังจิตใจของพระพุทธเจ้าจริง อวิชชาดับไปวิชาความรู้แจ้งโลกก็เกิดขึ้นในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า จึงได้มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายไปสู่นิพพาน อันเป็นสถานที่ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาห่วงลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดอยู่นี่ เพราะพระพุทธเจ้าแจ้งโลกแจ้งธรรมแจ้งนอกแจ้งในแจ้งกายแจ้งวาจาแจ้งจิตแจ้งใจ แจ้งทั้งในส่วนพระองค์แจ้งทั้งในส่วนโลกแจ้งทั้งทั่วไปในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย คำว่าแจ้งไม่ได้หมายแจ้งไฟฟ้าแจ้งอะไรแจ้งหัวใจใจพระองค์แจ้ง แจ้งว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์เกิดมาต้องทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ แจ้งว่าชราความแก่เมื่อแก่มาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะเอาความสุขสะดวกสบายในร่างกายสังขารที่มัน ภายภายนอกอะไรอะไรมันเกิดขึ้นก็ต้องมีความดับไปเป็นธรรมดาในโลกเหล่านี้ จะให้มันมั่นคงถาวรยั่งยืนเหมือนใจกิเลสของเราไม่ได้ นั่นคือว่าพระพุทธเจ้าแจ้งโลกแจ้งธรรมแจ้งกายแจ้งจิต จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าหลุดพ้นออกจากสมมตินิยมต่างๆความสรรเสริญเยินยอมาสู่พระองค์พระองค์ก็ไม่ไปรับเอา ความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีให้พระองค์ พระองค์ก็ไม่ไปรับเอา จิตใจของพระองค์เรียกว่าว่างทั้งกลางวันว่างทั้งกลางคืน ไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็สอนพุทธบริษัทภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาสมัยก่อนโน้นให้แจ้งในธรรม ที่ว่าได้สำเร็จเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตา นั่นคือว่าสาวกโกสาวกพระพุทธเจ้ารู้ตามธรรมตามที่พระองค์สั่งสอน พระองค์สอนให้ละกิเลสราคะละกิเลสโทสะละกิเลสโมหะสาวกในครั้งพุทธกาลโน้น เป็นผู้ไม่ ถือเนื้อถือตัวไม่ดื้อด้าน ไม่แข็งกระด้างเรียกว่าอ่อนโยนกราบไหว้บูชา พระพุทธเจ้าเต็มใจ กราบไหว้บูชาพระธรรมเต็มใจกราบไหว้บูชาพระสงฆ์เต็มใจ ไม่มีความละแคะละไคประการใดเรียกว่ายอมกราบไหว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยดวงจิตดวงใจเรียกว่าด้วยเสียงเกล้า คำว่าเศียรเกล้าก็คือว่าเอาหัวถวาย พระพุทธเจ้าเอาหัวถวายพระธรรมพระสงฆ์ เรียกว่าจิตใจของพุทธสาวก เป็นผู้ลดละทิฏฐิมานะตามเสด็จพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพาน ถ้าเลิกละตัวทิฏฐิมานะความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนไม่ได้ โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงเปรียบอุปมาว่า ประตูเข้าเมืองนิพพานนั้น เข้ายากว่าอย่างนั้น เส้นผมเส้นหนึ่งเอามาผ่าเป็นเจ็ดเสียงยังไปแย่เข้าประตูนิพพานก็ไม่เข้าอีก อันนี้ท่านเปรียบเทียบว่าเรามาลุมามัวยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของของเรา ก็เข้าไม่ได้จิตไม่สงบจิตฟุ้งซ่านรำคาญจิตไม่นิ่งแน่วเป็นดวงเดียว ฉะนั้นเมื่อเรานั่งขัดสมาธิแล้วใจเราทุกคนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันดับลมหายใจ ให้เป็นจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายไม่ให้มีทิฏฐิมานะในกายวาจาจิต เป็นคนลดละตัวทิฏฐิมานะลงไปให้หมดสิ้น แล้วในใจเราทุกคนผู้ปฏิบัติก็จะไม่มีเสี้ยนหนามอะไรมาทุ่มแทงหัวใจได้ เพราะเราเลิกเราละเราปล่อยเราวางใครจะเอาใครจะเอาไปทางไหนก็ช่างเถิดหน้าตาชื่อเสียงมันไม่ไปไหน ได้หน้าได้ตามันก็ไม่ใช่ได้หน้าใหม่ก็ได้หน้าเก่านี่แหละ ไม่มีใครจะได้สองหน้าสามหน้า ฉะนั้นเราต้องภาวนาเพ่งดูในใจของเรานั้นใจของเรามีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้ายังไม่เชื่อมั่นก็เจริญในคุณพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านั้นดีวิเศษอย่างไรบ้าง คำว่าดีวิเศษนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นยอดโลกสูงสุดไม่มีมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมที่ไหนจะสูงสุดเท่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า เพราะว่าละกิเลสราคะได้เด็ดขาดละกิเลสโทสะได้เด็ดขาดละกิเลสโม หะได้เด็ดขาดจริงๆเมื่อละกิเลสได้แล้วพระองค์ก็ละวาสนา เคยเป็นมาอย่างไรอย่างไรพระองค์เลิกได้ละได้กิริยากายวาจาจิตของพระองค์จึงเรียบร้อย ไม่ลุกลึกเหมือนคนเราธรรมดา จะเดินเหินไปไหนก็เหมือนช้างตัวใหญ่ๆมันเดินไปอย่างนั้นแหละ ไม่ลุกลู่ลกลน เหมือนวานอน พระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเยื่องกายไปทางไหนจึงเป็นที่สักการะบูชาของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย ยอมกราบไหว้บูชามาหลายพันปีแล้ว ฉะนั้นเราทุกคนที่ยังมีจิตใจคลองอยู่ในรูปร่างกายของมนุษย์นี้ เราต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาพุทโธในดวงใจของเราให้แน่วแน่มั่นคง ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องของผู้แต่งเรื่องราวคือว่าอาจารย์ทั้งหลาย มีความเห็นต่างๆนานา คำภาวนาว่าอย่างนั้นคำอย่างนี้ว่ากันไป ความจริงก็คือว่าทำใจของตนทุกคนให้มีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา สมาธิหมายถึงใจตั้งมั่นคณิกะสมาธิเป็นสมาธิอย่างต่ำเป็นนิดหน่อย อุปจารสมาธิสมาธิขั้นกลางเรียกว่าอยู่ได้นานๆอัปปนาสมาธิ สมาธิสูงสุด ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยกินทายอะไรสมาธิสูงสุดย่อมไม่มีความหลง ตั้งใจเป็นสมาธิอยู่ทุกอิริยาบถ นั่งแบบไหนก็จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ยืนแบบไหนก็จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ นอนแบบไหนก็จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เรียกว่าสมาธิภาวนา นั่งก็ภาวนานอนก็ภาวนายืนก็ภาวนาเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนา กินข้าวรับประทานอาหารก็ภาวนา ดื่มน้ำก็ภาวนาพูดจาปราศัยก็ภาวนาพูดอยู่ก็ภาวนา ลืมตาก็ภาวนาหลับตาก็ภาวนาเดินไปข้างหน้าก็ภาวนาถอยหลังก็ภาวนา จะเอียงซ้ายเอียงขวามองดูทิศทั้งสี่ก็ภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจพุทโธพุทธะแปลว่าจิตผู้รู้ ให้รู้จักรู้แจ้งอยู่ในจิตในใจอย่าไปหลงยึดเอาไฟมากำไว้ในมือ เหมือนเราเอาถ่านไฟถ่านไฟมากำในมือมันร้อน กิเลสราคะโทสะโมหะที่เราว่ามันดีมันเด่นนะมันเรื่องไฟร้อนทางนั้นแหละ ให้พากัน ล้างมือให้สะอาดไม่ต้องเอาไฟมากำไว้ หรือไม่ต้องไปอมถ่านไฟแดงไว้ในปาก คนที่มีความโกรธมากก็เหมือนคนไปเอาถ่านไฟแดงมาเข้าปากตัวเองแล้วมันก็ร้อน เมื่อปากลิ้นมันร้อนมันลวกลิ้นมันก็ว่าไปทั่วด่าไปทั่วอันนี้แหละคือว่าโทสะจริต เวลาเราทำจิตใจในสมาธิภาวนาจงเลิกละปลดปล่อยออกไปให้หมดสิ้น ให้กายมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ไม่มีไฟราคะอยู่ในกายไม่มีไฟไฟโทสะอยู่ในกาย ไม่มีไฟโมหะอยู่ในกายกายไม่โกรธกายไม่ทำร้ายใคร ร่างกายไม่กระทบกระเทือนทั้งมนุษย์และสัตว์สิ่งเดรัจฉาน แม้ยุงตัวน้อยๆก็ไม่ไปโกรธให้มันไม่ไปทุบมันเหมือนปุถุชนคนทั้งโลก ถ้าสัตว์ไหนที่มาเบียดเบียน ขอรับทานเลือดสักหน่อยก็เอาละไม่ยอม ยุงตัวเดียวก็ตามฆ่าตามตีตลอดเวลาจนมันตายจากโลกนี้ไป อันนี้คือว่าโทสะจิตใจโกรธ ไม่ยอมเสียสละไม่มีทานบารมีไม่มีอภัยทานการให้อภัยแก่คนแก่สัตว์นั้น เป็นทานอันสูงสุด การนั่งสมาธิภาวนาหลับตานึกพุทโธในใจไม่ประมาท อันนี้สำคัญมาก เราจะต้องฝึกจะต้องฝึกฝนอบรม จะต้องปฏิบัติตาม ไม่ต้องว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้ในพรรษาออกพรรษา เอาทุกลมหายใจเข้าออก ตั้งใจลงไป เมื่อตั้งจิตตั้งใจของเราลงไปภายในจนจิตใจสงบตั้งมั่น จึงจะเกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขึ้นมาในจิตใจนั้น แห่นั้นผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่กายวาจาจิตของคนเราทุกคนนั่นเอง แต่ทำไมคนเราจึงทำไม่ได้เหมือนกันก็เพราะว่าไม่ยอมทำไม่ยอมภาวนาไม่ยอมเลิกละกิเลสความโกรธโลภหลง มักจะมายึดมั่นถือมั่นอยู่ในร่างกายสังขารอันเป็นก้อนอสุภกรรมฐานนี้ โดยไม่ได้พิจารณาให้เห็นว่าร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครเป็นของโลกเป็นธาตุโลกของเขา คือว่าเป็นที่อยู่ของคนของจิตที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะ ก็ย่อมมาอยู่ในร่างกายสังขารของคนบ้างของสัตว์บ้างของเทวดาอินทร์พรหมบ้าง <coughs> จะไปอยู่ในเรือนร่างใดก็ตามต้องปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสในจิตใจของตัวเองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนภาษาโลกเราให้ศีลให้พรกัน ว่าให้อยู่เย็นเป็นสุข เวลาอยู่ก็ให้เย็นเป็นชีวิตอยู่ก็ให้มีความสุขไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อน อะไรเกิดขึ้นมาได้ตามใจหวังก็ให้รู้เท่าทันว่าอันที่เราว่าได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มีความสุขกายความสุขกายนั้นก็ไม่นานเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนทุกข์มาให้ความสุขจิตสุขใจตามอำนาจกิเลส มันก็มีในนิดในหน่อยเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปทีนี้เมื่อใจเราไม่ภาวนาพุทโธอยู่ในตัวในใจแล้ว ก็จะ เป็นทุกข์ในเมื่อเวลาสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพธรรมดาของโลก อย่างคนเราเกิดมาย่อมมีบิดามารดาพ่อแม่ญาติกาวงศา ลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาพ่อแม่ เมื่อมีขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ดีใจว่ามีพร้อมมูลทุกอย่าง แต่หารู้ไหมว่าอีกไม่นานไม่กี่สิบปีข้างหน้าสิ่งนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไป <coughs> คือจะต้องมีความพลัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดาอย่างคนเราในโลกได้ผ่านกันมาทุกรูปทุกนามย่อมเป็นไปอย่างนั้น เราทุกคนได้ร้องไห้น้ำตาไหลเพราะเหตุการณ์เหล่านี้แหละ จงภาวนาแก้ไขใจของเราให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ให้เห็นว่า <coughs> ในโลกเหล่านี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนตลอดไปไม่มีเลย ดูตัวของเรา มีความแก่เป็นธรรมดา หนีความแก่พ้นไปได้ที่ไหน มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ไม่มีใครจะข้ามพ้นไปได้ แม่หมอก็ยังเจ็บไข้และยังตายเป็นคนเราธรรมดาจะไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยย่อมไม่ได้ คนเราจะให้อยู่ด้วยกันไม่พลัดพรากจากกันนั้นเป็นไปไม่ได้เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เมื่อสิ่งนั้นมาถึงเข้า พุทโธในใจเราอย่าได้หวั่นไหวอย่าวุ่นวายไปเรื่องราวภายนอกหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาพระองค์แสดงไว้แล้ว เราทุกคนจะต้องยอมรับนับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน จงทำจิตทำใจของเราให้ลดละออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะได้มากเท่าไร ความสุขจิตสุขใจก็ย่อมเพิ่มมากขึ้นไปเท่านั้น ไม่ต้องไปหาสุขอื่น ความสงบในจิตในใจนี่แหละท่านว่าเป็นสุขอย่างยิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นจะเสมอด้วยความสงบไม่มี ความสงบกายสงบวาจาสงบจิตสงบใจของตนได้นั่นแหละเป็นความสุขภายใน สิ่งเหล่านี้ย่อมบังเกิดมีขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติได้ทุกเวลา ฉะนั้นอุบายโดยย่นย่อพอได้ใจความนี้ เมื่อเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติจนเลิกละกิเลสราคะโทสะโมหะ ในจิตใจของตนหมดไปสิ้นไปนั่นแหละดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง